สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ สะดุ้งที่เขาจับปลากันนะครับนี่ครับ อัปเดตดูน้ำด้วยครับ ตอนนี้ก็น้ำลดแล้วครับ นี่ครับ ที่ผมเคยถ่ายมันจะมีน้ำเยอะๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสะดุ้งใหญ่ที่เขาจับปลาครับเขาจะเอาไม้ไผ่ มามัดนะครับ นี่ครับไม้ไผ่เห็นไหมครับไม้ไผ่มามัดโอ้ใช้ไม้เยอะมากครับ นี่ครับ ไม้ไผ่มัด แล้วก็เหล็กครับตรงกลาง ที่จับปลานะครับ ตรงนี้ นะครับแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ พิธีทำ ที่จับปลาเขานะครับ นี่ครับ ได้ปลาเยอะนะครับลงแต่ละทีนี่โอ้โหเขาว่าได้เป็นสิบโลเนาะสิบสิบโลครับนี่คือ สะดุ้งใหญ่ครับ นี่ครับสะดุ้งใหญ่ ครับผมทำไม่เป็นครับผมก็ได้แต่ลงคลิปให้ดูนะครับนี่ เขาทำนะครับ น้ำลดนี่ปลาก็ได้นะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังลดครับ น้ำลดปลาก็ลงแล้วเขาก็ มา ลงสะดุ้งจับปลาใหญ่ปลาเล็กส่วนมาก ปลาเล็กครับตัวเล็ก ตัวเท่านิ้วโป้งมือนี่ครับ ก็ทำไม้ครับ ทำ มาตรฐานหน่อยก็ได้หลายปีครับนี่ครับ เอาไม้ไม้ไผ่ส่วนมากใช้ไม้ไผ่ไม้ยูคาครับ นี่ครับ ไม้ปู ขายปลาแต่ทีนี้โอ้โหได้เป็นพันนะครับขายปลา นี่ครับเดี๋ยวก็ดึงนะครับดึง เอาผ้าเสลนมามัด แล้วก็ดึงครับหนักมากนะครับเวลาดึง ผมเคยดึงอยู่ครับ ยกหนักมาก นี่ครับใครสนใจทำก็ดูได้ครับ นี่ครับ สะดุ้งใหญ่เขาทำกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากครับมันจะยากตรงนี้นะครับนี่เปลืองไม้ตรงนี้ครับนี่ ตรงเหยียบนี่แหละครับ นี่ครับเขาก็เอาน้ำใส่ถัง เวลาเรายกลงนี่ครับ ยกลงไปเนี่ยมันมันจะยกง่ายครับถ้าเราไม่ใส่น้ำนี่ครับ นี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ที่เขาทำที่เขายกนะครับ อันนี้เป็นหนองส่วนรวมครับมีหลายหลังครับสะดุ้งใหญ่ตรงนี้ก็มีนี่ครับ คลิปนี้ผมพามาดูสะดุ้งใหญ่ครับนี่ครับ ตรงโน้นก็มีครับ นี่ครับตรง ฝนตกนี่น้ำ นี่ครับอยู่ตรงนี้ท่วมตรงนี้ครับตอนนี้ก็น้ำลดแล้วครับ นี่ครับ ฝนก็เริ่มหยุดหยุดแล้วแต่ว่าก็ยังตกปกแป๊กปกแป๊กอยู่ครับ นี่ครับสะดุ้งใหญ่ครับ เขาไม่อยู่ครับ เจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของไปไหนไม่รู้ ถ้าเขายกปลาแล้วผมก็จะมาลงคลิปให้พี่น้องดู เดี๋ยวผมผ่านมาบ่อยครับอย่าลืม กดติดตามผมดูแล้วกันนะครับ ปิงก็เยอะครับน้องนี้ นะครับผักตบชวาก็เยอะ ไม่ชอบปิงครับ นี่ครับ